สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจเมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถสายบรรทุก สายอีแตน สายทำมาหากินนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงกำลังเอาผลผลิตทางการเกษตร เอาอ้อยเอามันออก เอาเมื่อนี้ครับมีรถอีแตนสวยๆสภาพน่าใช้เป็นคันพอดีเลย มาให้เพื่อนๆ ให้ เอฟ ซี ให้พี่ๆน้องๆ ได้ชมกัน อ้าวนี่นี่ครับนี่นี่นี่คือสายบรรทุกสายอีแตน หกล้อครับ เป็นขนาดกระทัดรัดครับ ตัวนี้น่าจะบรรทุกได้อยู่ที่เจ็ดตันถึงแปดตันนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้หัวอยู่ที่ร้อยสี่สิบครับ หรือว่าสิบสี่แรงครับ เป็นคูโบต้าอาที่เครื่องยนต์ดีๆ นิ่งๆเลยอ่าตัวนี้นะครับแห้งๆเอาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ รถอีแตนใส่งานได้ปกติ อันนี้ด้านคนขับครับสำหรับล้อยางนี่พร้อมบรรทุกเลย ซื้อไปนี่บ่ได้ไปเสียเงินเฮ็ดหยังอีกนี่ตัวนี้ครับนี่สามารถเอาไปบรรทุกใส่งานได้เลยครับ แต่ที่ดีคักก็นั่นก็คือตัวอีแตนคันนี้นะครับ เป็นอีแตนติดดั้ม <laughs> นี่ตัวนี้เบรกปั๊มลมอย่างดีครับ นี่มีดั้มพร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดพ่อใส่เลยเบิ้งคัดซิ่งคัดซี่ครับ ช่วงล่าง แห่งกินเขียนอยู่ นี่นะครับ มีเกียร์โล่พร้อมครับ ใส่งานได้ปกติ ตัวเฮือนนี่เป็นเฮือนไม้ครับ เป็นเฮือนไม้ ครับล้อนี่ล้อยางกับหกล้อ เป็นอีแตนหกล้อครับ บรรทุกได้แบบสุดยอดเลย ตัวนี้มีติดดั้มมีดั้มให้พร้อมใส่งานได้ปกติครับ เบิ่งกันไกลๆชมกันเบิ่งครับ เครื่องยนต์ก็ตั้งสิบสี่แรงเครื่องทูโบต้าร้อยสี่สิบ นะ เดี๋ยวเบิ่งเทิงๆกระบะครับ ใส่งานแก่เฟี้ยงแก่เข่าครับนี่หัวก็มาจอด ใส่งานได้ดีเลยครับ นี่ เบิ่งด้านพ้นผู้โดยสารครับ รอฟังทางซ้ายมือ นะครับ มีโชคแหนบสองสั้นครับเผาแห้งๆ ใส่งานได้ปกติ ปั๊มเบรก อ่ามีพวงมาลัย power พร้อมพุ่นตัวนี้ โอ้บ่ธรรมดาครับเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆ ตัวนี้เป็นอีแตนพวงมาลัย power ครับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสี่สิบหรือว่าเอิ้นว่าสิบสี่แรง คูโบต้าสตาร์ท แบตเตอรี่นะครับบ่ได้หมุนมือนะครับ นี่ เกียร์ก็มี ทั้งเกียร์โล่ครับมีเกียร์ทดให้พร้อมครับ แล่นชิวๆสบายๆเลย ใส่งานยาวๆครับเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆครับ สนใจที่อยากได้รถอีแตนใส่งาน นานี่เป็นนาขนอ้อยขนมัน เป็นนาขนพืชผลทางการเกษตร อ่าบ่ว่าสิไปรับจ้างรับบาย อ่าหรือว่าเฮาสิเอาไปใส่กิจการครัวเรือน ตัวนี้น่าใช้นะครับแนะนำกันเลย เป็นเป็นขนาดพอเหมาะพอแก่เขาล้านดีๆน้ำหนักแก่ได้นี่ก็อยู่ที่ มาน่าจะอยู่ที่ หกถึงแปด ตันนะครับขนาดบรรทุก นี่ตัวนี้ เฮาบ่ต้องไป ยกยากครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวดั้มอยู่ ดั้มได้ถึง เจ็ดแปด ตันนะครับตัวดั้มตัวนี้ นี่เดี๋ยวจะให้คุณพ่อเพิ่นเจ้าของรถนี่ อ่ามาขับให้เบิ่งครับมาลองให้เบิ่ง อ่าเพราะว่ารถอีแตนเฮานี่ช่วงนี้ เหมาะครับตัวนี้ราคาติดดั้มบ่แพงครับราคาน่าใช้พร้อม อ่าเอาสนใจจังใดกะโทรลองโทรสอบถามติดต่อกับเจ้าของรถโดยตรงเลยนะครับมีเบอร์โทรขึ้นหน้าจอให้พร้อม อ่าสนใจสอบถามต่อรองรายละเอียดกันเลย ราคาที่ตั้งไว้ครับก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นอันนี้คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรถอีแตนดั้มนะครับมีดั้มมีเกียร์โล่ อ่ามีเกียร์ให้พร้อม ตัวนี้น่าใช้คัก นี่เอาคุณพ่อเพิ่นมาแล้วเจ้าของเพิ่นมาเพิ่นสิมาลองขับสตาร์ทเดินหน้าถอยหลังให้เพื่อนๆให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมครับแล้วก็ยังได้เบิ่งกันยกดั้มขึ้นว่าการใช้งานของดั้มเนี่ยเป็นจังไดนี่ครับนี่ตัวนี้นะครับอ่า นี่ครับคุณพ่อเพิ่นกำลังมาลองให้เบิ่งครับครับผมลองเลยพ่อลองเลยครับผมนี่ นี่คือคุณพ่อเจ้าของรถนะครับคันโทรมาก็สิมาพ่อคุณพ่อนี่ละ อืมนี่เห็นว่าสตาร์ทครับ แช่เดียว อืม นี่ นี่ครับเครื่องยนต์แน่นๆเออระบบยก เปิด โอ้ยยกได้สูงครับ นี่ อ๋อตัว นู่น จะถอยหลังหน่อยได้ป่ะพ่อ ครับ นี่ เอาพ่อเพิ่นถอยหลังให้เบิ่งพร้อมครับโอเคครับเราเดินหน้าจักหน่อยครับอืม นี่ โอเคครับผม นี่แหละครับทำรับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี พี่น้อง <coughs> สนใจอยากได้รถอีแตนดำครับใส่งานในครัวเรือนเหมาะอย่างยิ่งเลยครับ อืม นี่ลงนิ่มๆครับ ปึ๊บ น่ะ ใส่เงาๆเลยนะครับอืม โอเคครับผมคุณพ่อครับ สตาร์ทแชะเดียว ฟังเสียงนิ่มๆ ครับคุณพ่ออันรถคันนี้ขายหลายปานใดครับนี่
ขายแสนหาครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ครับ
ทั้ง เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับเบิ่งว่ามาจากช่องแอ๋วนุแฟนเพจคุณพ่อมีส่วนลดให้บ่ครับนี่
รถอยู่ครับ
โอ้ยคุณพ่อมันใจดีครับ
มาคุยรถครับ เขามาเบิ่งเลย
นี่มีส่วนลดให้พร้อมแล้วก็ตัวนี้มาต่อรองกันเอาเด้อมักถือใจอีหลีจังมาเอากันวันต่อครับนี่สภาพรถยังเห็นเห็นเลยมาขับมาล่องเบิ่งก่อนตัวนี้นะครับตัวอีแตนนี่ครับเหมาะอย่างยิ่งกับการใช้ในครัวเรือนครับอ่าสำหรับผู้ที่เฮาอ่าบรรทุกบ่หลายเกินไปครับสำหรับอีแตนเนาะครับสภาพใส่เงาๆบ่ต้องไปเสียเงินซื้อเสริมตัวต่อเติมหยังอีกตัวนี้พร้อมใส่หน้าใส่เลยครับ
โอ้มีอ่ำมีหยังพร้อมโลเลอก็ใส่ได้เบิดครับ
อ๋อ มีเกียร์โลเกียร์หยังพร้อมพ่อ
ครับ ครับผม
โอ้นี่นี่นี่พ่อว่ามีเกียร์โลมีเกียร์หยังพร้อม
ครับ
ครับพร้อมใส่นะครับตัวนี้
หกตันเจ็ดตันได้
ครับอันนี้คือขนาด หกเจ็ด ตันเนาะ
ครับผม
ครับผมก็น่าจะได้อยู่ เอา มาแล้วก็ขอบคุณที่พ่อหลายๆนะครับเบอร์โทรเลยพ่อนี่เนาะตามนี่เลยเดี๋ยวขออนุญาตครับเอาเบอร์โทรขึ้นโชว์สักก้อนบัดนี้ นี่ครับ สนใจรายละเอียดสอบถามเบอร์โทรนะติดต่อที่คุณพ่อคุณพ่อหยังก่อ
คุณพ่อวินัย
คุณพ่อวินัยนะครับผม
ครับผม
นี่เอาว่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ครับ